และแล้วเราก็มาถึงบาร์เซโลนาแล้วนะครับ หิวจังเดี๋ยวหาอะไรกินในห้างก่อน วันนี้วันอาทิตย์ร้านรวงอะไรปิดหมด ก็เดี๋ยวกินใน search ดูห้างนี้มันเปิดอยู่
ห้างนี้ชื่อว่าห้าง อารีนาเดอบาร์เซโลนา เห็นเขาบอกว่าบนดาดฟ้าสวยสามารถเดินดูได้ 360 องศา ชมวิวมุมสูงของเมืองนะครับ วิธีการสั่งอาหารที่นี่ไม่ยากครับ ใช้ Google Translate เซตเป็นภาษาสเปน แล้วก็พูดเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวมันแปลให้เอง
สเต็กหมูหนึ่งที่เบอร์เกอร์หมูหนึ่งที่
อืม อืม
เรากินแบบ ง่ายๆลวกๆนะครับ
อเมริกัน
เห็นเขาว่าดาดฟ้าสวย
วันนี้วันอาทิตย์ไง
หาทางขึ้นไปดาดฟ้าก่อน
ว้ายสวย
สวยไหมสวยไหม
สวย
สวยไหม
สวยเดี๋ยว
นี่
ขอใส่แว่นก่อนที่รักมา
นี่ ครับ
ด้านบนของห้างนี้นะครับ ก็เป็นวงกลมเดินได้รอบเลยนะฮะ ก็จะสามารถมองเห็นวิวมุมสูงของ เมืองบาร์เซโลนาได้จากทุกทิศทุกทางเลย เนี่ยครับ ตรงนี้เป็นเหมือนอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิบ้านเรานะครับ ส่วนตรงเสาคู่นะครับ ตรงนั้น เดินขึ้นไปหลังเสาคู่นั้นก็จะเป็นเนินเขามองคูอีกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาไปดูกัน
เดี๋ยวพาไป ขายตั๋วซื้อตั๋ว สังเกตสัญลักษณ์นะครับตัว M แดง
สัญลักษณ์ตัวเอ็ม
ลงไปแล้วไปหาตู้ธนาคารทหารไทยนะครับตู้ TMB
<laughs> อุ้ย เออตู้ TMB จริงๆแต่ไม่มีคนขายนะต้องหยอดเอา ไม่กดภาษาอะไรคะ
นี่กดภาษาอังกฤษก่อนภาษาบ้านเกิดเรา
อ่าฮะ อ่าแล้วไง
เราซื้ออันนี้เป็นตั๋วเที่ยวเดียวเนี่ย single ticket เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อืม
อันเนี้ยแล้วอันนี้คือตั๋ว T อะไรวะแล้วก็มี10อันเนี้ยเขาเรียกตั๋ว
วิ่งได้
T10 ใช้ได้10ครั้ง ตามที่ศึกษามาจาก Google นะครับกดแม่งก็เลยจึ๊กเข้าไปทีนึง
เอา10 ครั้งเหรอ
อันนี้มันจะเป็นโซนอันนี้ 11.35 ยูโรต่อ1ใบนี่ถ้าเราเที่ยว2โซนก็คือมันจะเป็นแบ่งวงกลมๆอย่างเงี้ยชั้นแรกก็โซน1โซน2โซน3ถ้าเราเอาโซนเดียวถ้าเราจะเที่ยว3โซนมันก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆเราเอาโซนเดียวพอเพราะว่ามันถูก
เอาแล้วเฮียจะเอากี่โซน
ที่เที่ยวหลักๆอยู่ในโซน1หมดเลย พอเรากดเราเที่ยวแค่โซน1นะครับโซน1อันนี้คือ1ตั๋ว1ใบ ถ้าเรา2คนก็2ใบแต่เราใช้ใบเดียวพอ
เอาทำไมอ่ะ
มันใช้ได้10ครั้ง10ครั้ง
อ๋อ
เรา2คนใช้ด้วยกันได้เฮียติดเสร็จเฮียส่งบัตรให้มอยแล้วมอยก็ติดต่ออีกทีก็ได้
อ้าว
เราก็ confirm นี่ออกมาแล้ว นี่ครับ หน้าตาตั๋ว T10 พรุ่งนี้เดินทางแต่วันนี้เราซื้อไว้ก่อน เพราะว่า พรุ่งนี้เราเริ่มต้นจากโรงแรมเนี่ย
โรงแรม
มันเป็นรถเมล์ มันไม่มีขาย ดังนั้นวันนี้เรามาเที่ยวแถวนี้แล้ว เราก็ซื้อไว้ก่อน เริ่มใช้พรุ่งนี้
นั่งรอรถเมล์รถเมล์จะมากี่โมงคะ
10:35 ตอนนี้ 10:26 นั่งรอ9 นาที เดี๋ยว
โอ้ยชีวิตเนาะ
มา
ไม่ได้ลำบากแต่อยากลองหรือว่าไง
ใช่ใช่รถเราก็จอดไว้นี่แหละ
อ่า อืม
ฮะนี่เขียนว่า E3 แล้วนี่รถคันนี้ E3
เขาจะจอดให้ไหม รถมาแล้วรถมาแล้วคันนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
เอาติดติด ชีวิต
แล้วก็มา
ทีนึง
เดี๋ยวมาติดอีกทีหนึ่ง
อ่ะติดอีกทีนึง
ติดครั้งที่สอง
โอเค
โอเคสองคน ถึงแม้ว่าคนที่นี่เขาจะเลิกใส่แมสกันแล้ว แต่ว่าบนรถสาธารณะเรายังต้องใส่อยู่ ถ้าเกิดเราเคลื่อนที่จากนั่งจากจุด A ไปจุด B เนี่ย แล้วมันต้องต่อรถ2ต่อหรือ3ต่อเนี่ยเขาจะนับเป็นแค่ครั้งเดียว แล้วกับคิดค่าโดยสารครั้งเดียว นะจากจุด A ไปจุด B ถึงจะนั่ง3ต่อก็ช่าง แต่ถ้าเกิน3ต่อเนี่ยคิด2จอดต่อที่4เนี่ยเริ่มคิดอีกครั้งหนึ่งแล้ว แต่3ต่อเนี่ยมีข้อแม้ว่า ต้องไม่เกิน 75 นาที ครับเนี่ยแต่ว่าเที่ยวนี้เรานั่ง2ต่อ เราจะต้องไปนั่งรถไฟต่ออีกเที่ยวหนึ่ง เนี่ยเรานั่งอันนี้ สาย E3 ใช่ไหมนั่งไป 17 ป้าย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งรถไฟใต้ดินเมโทรนะต่ออีก 11 ป้าย เนี่ย ก็อันนี้ก็นับเป็นแค่หนึ่งครั้งใช้ค่าโดยสารแค่หนึ่ง
หนึ่งครั้งนี่หมายถึงทั้งรถเมล์ทั้งรถไฟเหรอ
รวมกันนะหนึ่งครั้ง เนี่ยเรา
ต่อคนใช่ไหม
ใช่ต่อคนคนละหนึ่งครั้ง ก็ยังเหลือเท่ากับเราติดไป2ติดแล้วใช่ไหม ต่อแล้วเรานั่ง2ต่อไปสุดสาย เราก็ยังเหลือ8ครั้ง โอเคเข้าใจเนาะ
แล้วอันนี้จะรู้ไหมเนี่ยว่ามันถึงไหนแล้วเนี่ย
นับเพิ่มหนึ่งครั้ง อ๋อเราอยากรู้ถึงไหนใช่ไหม นี่เราอยู่
เราจะรู้ได้ไงอ่ะว่าเราใกล้จะลงป้ายไหน
มานั่งก่อน ย้ายมานั่งก่อนนี่มานั่งก่อนมันบอกว่าขึ้น17ป้าย17ป้ายเราอยากรู้ว่าป้ายไหนบ้างเราก็อ่านเดี๋ยวพอมาจอดแต่ละสถานีเราก็ดูว่าชื่อตามนี้ไหม
อ้าว
แต่ถ้าดูอีกวิธีหนึ่งก็คือ ห่างดูเลย
ต้องมาจำเอา
ดูเลยว่าเนี่ย ตอนนี้จุดสีน้ำเงินนี่ของเราใช่ไหมเนี่ยเราเคลื่อนที่อยู่บนเส้นทางไหมถ้าเราเคลื่อนที่อยู่บนเส้นทางเนี่ยก็แปลว่าเรามาถูกสายแล้วเรานั่งรถถูกคันแต่ถ้ามันนั่งออกไปนอกเส้นทาง นะ
อันนี้คือเราใช่ไหม
เนี่ยใช่ใช่จุดน้ำเงินเนี่ยคือเรา
แล้วมันเคลื่อนที่ไหมนี่
เคลื่อนที่เห็นไหม
เคลื่อนที่ก็คือไหนอันไหนคือจุดหมาย
มันเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆเนี่ยเส้น จุดหมายเนี่ยอยู่นี่ เนี่ยเรานั่งรถสายนี้มาถึงนี่เสร็จแล้วก็ไปต่อ
อ๋อ
สายสีแดงใช่ไหม เนี่ยจุดหมายเราอยู่นี่
อืม
ทีนี้เราอยากรู้ว่าตอนนี้ เราอยู่บนเส้นทางไหมเนี่ยเห็นไหมเราอยู่บนเส้นทางตลอดเพราะว่าเราขึ้นถูกคันแล้ว นะ
ดูอันนี้ง่ายกว่าถ้าจะให้ไปอ่านป้ายอ่านไทยไม่รู้อ่ะบางทีก็อ่านไม่ถูกอ่ะ
ดูนี้ง่ายกว่า เนี่ยถ้าเราอยากดูงี้งงเว้ยหมุนดีกว่าจะได้ไม่ตาลายให้มันอยู่เส้นทางทางเดียวกับที่เรานั่ง
อืม เออหมุนดีกว่า
อ่า
ก็คือไปสุด จนสุดเส้นสีแดงเราก็ต้องลงเพราะว่าเราก็ต้องเป็นรถไฟ
จุด
ถูกไหม
สุดเส้นสี
เนี่ยสุดสีเขียว
เขียวใช่สุดเส้นสีเขียว
นะสุดนี้เราก็ต้องลงเพราะเราต้องไปต่อรถไฟ
แล้วไปต่อรถไฟถูก
ไม่ดูก็พับไว้ก่อน
แต่ว่าอันนี้เรามั่นใจว่าถูกเส้นแล้วเราก็ปิดจอไว้ก่อนก็ได้ save แบตเตอรี่
เราลงรถแล้วนะคะ ทีนี้เราจะไปไหนคะนี่ไง metro ก็นี่ไง M อยู่เนี่ย
เมื่อกี้เราสุดสายตรงนี้แล้วนะ ทีนี้เราก็มาต่อสาย metro สีแดงสาย L1 R มันเป็นทางออก
นั่นไง L1 น่ะนะ ทำยังไง
ติด
ติดตรงไหนอะ
แล้วเสียบเนี่ยเสียบ ปั๊บมันส่งบัตรคืน หมอเอาบัตรดึงบัตรออก พอประตูเปิดเอาบัตรคืนกลับมาให้เฮีย แล้วเราก็เอาบัตรนี้เสียบอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะเป็น2ติด อันนี้ถึง
นี่ไง L1 อันนี้ใช่ไหม
L1 ใช่ L1 เขาบอกลงไป
ใช่อันนี้ไหมเนี่ยพบพแลบอะไรเนี่ยไหม
ใช่ใช่ ลงบันไดไป
ไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไอ้แฮบแฮบแฮบนี่เขาไหม
ลงบันได นี่ไง L1
อ๋อเรามาแล้วดิ
เนี่ย L1 มันมีซ้ายกับขวาเห็นไหมของเราต้องไปไหนวะ
ไอ
นี่ไง ES นี่ไง
เออ ESPANYA
ใช่ไหม
อ่ะเราต้องลง
เนี่ย
อันไหน
เราลงตรง ESPAN S ปัญญานะ
ESPANYE มาแล
เอ้สปัญญา
ว คนเยอะเลย
ก็เหมือน BTS บ้านเรา เนี่ย11ป้าย15นาที
จะรู้ได้ไงอ่ะ
อันนี้เราขึ้นเมื่อกี้เราขึ้นที่อะไรเนี่ยเมอร์ดีไอหน้าอะไรนะ
อันนั้นมันชื่อสถานี
ทีนี้ต่อไปก็เป็นนาวาสใช่ไหมเราก็ดูนะ ถ้าสถานีต่อไปมันชื่อนาวาสก็แปลว่าเรามาถูกทางแล้ว สังเกตป้ายนะครับ เราจะเห็นป้ายเวลาเปิดประตูมาเห็นป้ายตัวนาวาสนาวาส
นี่ไง
สถานีนี้ชื่อนาวาส นะ ซึ่งเหมือนกันกับ ของเราป้ายแรกก็เป็นนาวาส เพราะฉะนั้น ไม่ต้องห่วงครับเรามาถูกทางแล้ว
ออกเอฟโพสิตนี้
นี่ เราถึงแล้ว เอสปัญญา
อ่า
นี่ใช่ไหม
สถานี ใต้ลง
เราไปหาประตู เอ็กโปซิโอ
ออกทางไหนก็ได้
เนี่ย
อันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
หันมาทางนี้ นั่นไง X X X นั่นนะเออไป
Expositio นั่นน่ะ
ใช่ไหมเนี่ย
นี่แหละ Expositio ทางนี้นะ เดี๋ยวดูว่าใช่ที่คิดไหม นี่ไงเสาคู่ดูสง่า
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ อันนี้ห้างที่ว่า
นี่แหละ
เมื่อวานจะมาเนี่ย
เนี่ยห้างกลมๆเมื่อวานนี้ที่เรามา ฮะ นี่ เดี๋ยวเราไปกินข้าว
ต้องข้ามไปเลยเราจะไปกิน
ก่อนไหม
ข้าวแหละจะไปกินอะไร
วันนี้ห้างนี้ดูคึกคักหน่อย
พักนั้นเขาเปิดอะพาไปกินก่อนนะหิว
อ่ะชัด
อันดับแรก จะกินอันเนี้ยปลาต้องโกสเปนใช่ไหมอันเนี้ย ต้องทำยังไง
ต้องถ่ายรูปก่อน ที่นี่เราจะกินอะไรเราต้องถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปก่อนนี่หมายถึงถ่ายรูปเพื่อที่จะ
อยู่ ถ่ายรูปเพื่อไปสั่ง
สั่ง
แต่อยู่เมืองไทยนี่เราต้องอาหารมาแล้วถ่ายรูปลงเฟซก่อน
นี่ วัยรุ่นสเปน เอ้าสุดหล่อฮ่าโอลา แค่นั้นล่ะ นี่
อืม
ได้กินแล้วนะคะปลาต้องโกสเปน
อ่า
แล้วจุ่มอันนี้
เขาบอกว่าถ้าไม่ได้กินเหมือนมาไม่ถึง เป็นไง มาแล้วมะนาว มะนาว มะนาวมิ้นท์ เหมือนปลาท่องโกจริง เหมือนมาก
โอ้โหนะ
มาอ่านให้ฟังที่เขา ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
มองคูอิก
มองคูอิก พิพิธภัณฑ์อะไร
มันบอกว่าเป็นชื่อของเนินเขาที่ตั้งอยู่ด้านหลังพิพิธภัณฑ์ศิลปะแห่ง
คาตาลัน
คาตาลัน
ส่วนด้านนี้ ก็จะเป็นเสาสองต้น ใหญ่มาก แล้วก็ห้างสรรพสินค้า แล้วก็เหมือนอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอยู่ตรงกลาง อันนี้เดี๋ยวจะพาไปชม เขาเรียกว่าอะไรนะ พิพิธภัณฑ์เหรอ นั่นคือใจกลางเมืองบาร์เซโลนา ถ่ายตรงนี้ลงไปก็สวย กล้องลงไป กดชัตเตอร์ไม่ได้ ว้าว
นี่ไง สวยอยู่นะ
สวยอยู่สวยอยู่
มันเป็นอะไรที่
เมื่อกี้เรานั่งสาย L1 มาต่อ L2 ฮะ
ใช่ มันเป็นอะไรที่แบบ
แต่ว่า
ตั้งอยู่กลางเมือง
ส่วนนี้คือ มหาวิหารซากราดานะครับ หรือซากราดาฟามิเลียครับ แปลว่าครอบครัวของพระเยซูครับ รู้จักกันในนามโบสถ์ที่สร้างขึ้นมา 140 ปีแล้วยังสร้างไม่เสร็จนะครับ
เดี๋ยวเราไป อันนี้ต่อดีไหม แคมป์นูสนามของ ทีมบาร์เซโลนา ไปขึ้น L2 มาแล้ว ป่าละอูมาลง
มันอ่าน
สเปนก็มีป่าละอูเหมือนกัน ถ้าเราจะเข้าไปดูข้างใน ไปซื้อตั๋วตรงนี้
เข้าไปดูข้างในไหน
ข้างในสนามฟุตบอลอ่ะเหมือนตอนเราไปดูแมนยูลิเวอร์พูล
อ๋อ
ก็จะพาทัวร์เขาแล้วไปดูสนามดู อันนี้ราคา เข้าชมนะครับ เดี๋ยว เข้าไปดูเสื้อผ้าในนี้ไหมบาซ่าสโตร์
120
120 100
3,000 กว่าบาท
12 4,000น่ะ
บาท
เท่าไหร่
35
35ถ้าเฮียใส่เอาเข้มเฮียเอาเข้มเปื้อนยากกว่า ดูผู้รักษาประตู automatic นะครับ ยิง ปึ้ง ดอกแรกเตะตรงๆผู้รักษาประตูบอกไม่ต้องทำอะไรเลย ดอกสองเตะปั้งโอ้โห เล่นชิ่งก็ยังรับได้ ไปดีกว่า ทนดูเด็กเตะไม่ไหว ในที่สุดก็เจอนะครับร้านอาหารไทย นี่ไทยรีสอร์ท นะครับ
วันนี้
สิ้นสุดการรอคอยนะครับวันนี
หิวข้าวมากค่ะ ข้าว้ซี่โครงหมู
ต้องอาหารไทยแล้วทนไม่ไหวแล้ว
ไม่ มันก็ อร่อยนะ อร่อย
ลองซี่โครงหมูดิ ถึงจะไม่ใช่คนไทยทำ ไม่มีใครพูดไทยได้เลยแต่รสชาติไทยเลยครับ
อร่อย อร่อยเลยอ่ะ
รสชาติไทยแล้ว
โอ้
นั่งรอตรงนี้คอยเดินเข้าไปเองแล้วกัน
ซาร่าช็อปใหญ่มาก
ตอนนี้คุณนายซาร่าหายเข้าไปชั่วโมงกว่ายังไม่โผล่มาเลยโซนนี้นะครับเขาเรียกว่าพาซาเดอคาตาลุญญา นะฮะ ก็ เต็มไปด้วยห้างสรรพสินค้าแล้วก็ แหล่งช้อปปิ้งแบรนด์เนมทั้งหลายมีครบครับหลุยส์วิตตองชาแนล แอร์เมส โลเว่ ปาด้า อะไรโอ้ มีทุกแบรนด์เอาว่ามีทุกแบรนด์ดีกว่า ถ้าสายช้อปปิ้งก็แนะนำนะครับถนนเส้นนี้ อย่าลืมมา ถ้านั่งรถ เมโทรก็คือรถไฟใต้ดิน นั่งมาลง คาตาลุญญาเซต GPS มาเลย ไม่ผิดหวัง
ฮะ
วันนี้เราเกิดปัญหา เอาบัตร T10 นะครับ ตอนขามาจากโรงแรมเนี่ย เราขึ้นรถ2คนใช้บัตรใบเดียว เราเสียบแล้วเสียบ2ครั้งใช้งานได้ครับ มาถึงที่เสียบรถไฟใต้ดิน2ครั้งก็ใช้งานได้ แต่พอเราขึ้นรถเที่ยวต่อไปเสียบ2ครั้งไม่ได้นะครับ เสียบได้คนเดียว ก็ไปถามเจ้าหน้าที่ว่าทำไมมันใช้งานไม่ได้ เขาก็บอกว่าบัตรแบบนี้ใช้ได้คนเดียว เราก็เลยถามว่าเมื่อกี้เลยถามเจ้าหน้าที่เขาว่า ทำไม มันใช้ได้คนเดียว มันยกเลิกกติกาเปลี่ยนกติกาเหรอเขาบอกว่าเปล่าเลย เราซื้อผิดนะครับ อันที่คือนี่ ไอ้ที่เขาเรียก T10 T10 ที่เห็นแชร์กันในเน็ตนะครับ เนี่ยคือใบนี้ นะครับเนี่ย T10 ที่ซื้อเมื่อวานเนี่ย ที่เขาบอกว่าใช้ได้10ครั้ง มันใช้ได้10ครั้งจริงๆ แต่มันแชร์กันไม่ได้ มันแชร์
ใช้ได้คนเดียว
ใช้ได้คนเดียว ไอ้ที่ได้ได้แค่ครั้งแรกครั้งเดียวนะได้แบบนั่น อันนี้เดี๋ยวยกเลิกก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนภาษา
ออกไป
ให้ดู อันนี้มันไม่ใช่ ต้องเอาภาษาอังกฤษเนาะ ทางบ้านเราจะได้เข้าใจง่าย นี่ครับ T10 พอซื้อแบบเนี้ย บัตรเนี้ยใช้ได้1ปีเต็ม แต่ใช้ได้10ครั้งกับคนเดียวเท่านั้น นะครับ ถ้าเอา2ใบก็กด2ครั้ง นี้เราไม่เอาเรานี่บัตรที่จะต้องใช้จริงๆที่แนะนำให้ ถ้าแบบว่ามากันหลายคนหรือมากัน2คน3คนแล้วอยากว่า อยากแชร์กัน ถูกๆกดตรงนี้นะครับ นี่ครับ ใช้ได้8ครั้ง อายุงาน30วัน แบบนี้ใช้เป็นกรุ๊ปทัวร์เลย70ครั้ง อายุงาน30วัน นะครับ เนี่ยติ๊กเข้าไป10ยูโร
ถูกกว่าด้วย
ถูกกว่าด้วยเนาะเหมาะสำหรับคนที่มาเป็นคู่นะครับ ก็ใช้แบบนี้ดีกว่าเรา
เพราะว่านี่มันได้ใช้ได้เฉพาะในบาร์เซโลนาเท่านั้น
ใช่เอาไปใช้ที่มาดริดก็ไม่ได้นะครับ ก็ใช้ได้เฉพาะที่บาร์เซโลนาเท่านั้น โอเค ก็ฝากถึงทุกคนที่จะมานะครับ เวลากดก็จะได้กดเป็น โอเคครับ กลับไปหน้าหลัก
โอเคครับกลับโรงแรมนะครับ
ครับ bye bye กลับโรงแรมแล้ว วันนี้เราจะไปเที่ยว
ตลาด
ตลาด
เราไปกินอาหาร ข้าวเช้าที่ตลาด
ตลาดสด นะตลาดเก่าแก่
มาคาดา เดลาอะไรนะเขาบอกเป็นตลาด
ทั้งละ
ติดอันดับหนึ่งของโลกมาตั้งแต่ปี 12
ตลาดติดอันดับหนึ่งของโลกเลยเหรอ
เป็นตลาดขายอาหารสดที่เก่าแก่และใหญ่ที่สุดในบาร์เซโลนารวมถึงติด
บาร์เซโลนา
อันดับหนึ่งของโลกมาตั้งแต่ปีคศ 2012
ว้าว ไม่ไปไม่ได้ครับ
เย้ตลาดอยู่ข้างหลังเรานี่นะคะ
ถึงแล้ว มาถึงแล้วนะครับ ตลาดสดที่เขาบอกว่าดีที่สุดในโลก อยู่ที่บาร์เซโลนา
จะดูอะไรก่อนอันนี้ขวามือเป็นขนม
โอ้โห ขนม มาถึงแล้วขนม
น่ากินมาก
ที่ทำใส่แก้วไว้ก็มีนะมอย กว้างใหญ่ไพศาลสะอาดจริงครับ ดูพื้นนี่น้ำหยดหนึ่งก็ไม่มี ไม่เหมือนตลาดสดบ้านเราเลย ขายดิบขายดี โอ้ยนี่ไอติมแท่ง โอ้ยกินอะไรก่อนดีวะเนี่ยเลือกไม่ถูกเลย น้ำผลไม้2 ยูโร โอ้โหคนที่นั่งอยู่บนบาร์แต่ละคนยังไม่ได้อาหารสักคน กูจะได้ตอนไหนวะเนี่ย
ตามสั่งข้าวผัดจะเป็น ตามสั่ง
แต่ร้านนี้น่าจะได้เร็วอ่ะเพราะว่าเขาได้กินกันหมดแล้วแต่ละคน
เอาอะไรล่ะ
เอากุ้งเอาหมึกนี่แหละง่ายสุดนี่หมอยถ่ายรูปไปหอยเนี่ย ถ่ายไว้แล้วจะได้สั่ง
สั่งอันนี้อันนึง
ถ่ายไว้
เนี่ยปลาหมึกทอดรู้แล้ว
ไหนไหนถ่าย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  ถ่ายถ่ายถ่ายปลาหมึกทอดของเขาไว้แล้วเราสั่งเลย
ทอด
หมึกที่หนึ่งหอยที่หนึ่ง
พอ
หมอยถ่ายกุ้งจานนู้นด้วยจานที่เขากำลังยกเลย
กุ้งไหนอะ
เนี่ย
โอ้ยชีวิต
ไป ถ่ายไกลหน่อยก็ได้ จะ ได้สั่งได้
เอานี่มา วัน
รูปที่เราถ่ายของเขาเมื่อกี้นะครับ
วัน ง่าย นี่หอย วันหอย โอเค
โอเคกูรอดแล้ว
ร้อน
หอยคือของเรา เฮ้
นี่ของเรา
ย ว้าว
ของเรานี่แหละ นี่หอยของเราหอยของเรามา
ของเรา เขาบอกเก็บไว้มันหาย ขโมยเยอะแถวนี้พลาดไม่ได้ นะครับ
ใครจะกินสามีกินไหม มันคือปลาเอ
เอยะ
ย่าแต่เป็นเส้นสปาเกตตี้เหมือนข้าวผัดสเปนแต่มันเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวเขาบอก
อืม อ่า ชิมชิมชิม
โอ้โหปลามันร้อน
แซ่บบอ เฮ้ยกระดูกหมู
อันนี้กระดูกหมูเป็นหมู
อ่า
อร่อยไหมไม่เอารู้แต่ว่าเกลี้ยง
เกลี้ยงทุกจาน
อร่อยแซ่บแซ่บ ค่ะแซ่บ
อืม
อิ่มแล้วเดินต่อ
อืม
อยากเอากลับบ้านขาเลยเดียว แล้วกินเลยเหรอ ก็กินเลยมีรสชาติด้วยนะ
นะ
เค็มๆ
อ่า อ๋ออันนี้เครื่องเทศ
ตาบักตาบักตาบักบอกป้าคะ
เข้าไป อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง ตรงนี้มีรูปอยู่
เอาเนี่ยอันนี้ละอันนี้น่ะ
อ่า
เอออันนี้ละ
อ่าอ่า
เอาใหญ่ๆ เออใหญ่ๆนั่นละ บอกใหญ่ๆเขาก็รู้นะ
เมื่อกี้เห็นนั่นตรงนี้ฮะ
ใช่
แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดกับเราจนได้ เผลอแป๊บเดียวเป้ของเราก็หายไปพร้อมกับของมีค่าข้างในนะครับ ขนาดวางไว้ข้างๆตัวแท้ๆ
ที่นั่งตรงไหนนะคะที่โดนขโมยอ่ะ ตะกี้นั่งตรงไหนนะคะ
แล้วก็
ไม่ใช่ข้างในอ่ะ
เนี่ยนั่งตรงนี้แล้วก็กระเป๋าวางตรงนี้ เป้วางตรงนี้ แล้วก็นั่งเล่นมือถืออยู่นี่แหละ แล้วก็มีคนหนึ่งอ่ะมานั่งตรงนี้ ผู้หญิงคนหนึ่ง
มีคนนึงนั่งตรงนี้เหรอแล้วอีกคนนึงนั่งนะ
เสร็จแล้วก็มีเหมือนเพื่อนเขาออกมานั่งด้วย
อืม
แล้วก็เหมือนกับจะเดินไปสั่งกาแฟก็หายไปพร้อมกระเป๋าเราเลย เป้ เจ็บใจเป้
ไม่เป็นไรหรอกป่ะ
เดี๋ยวเขาลงก่อน
เอ้า เขาบอกให้ไปหาตำรวจเหรอ
ถ้าผมแจ้งตำรวจแล้วผมฟ้องได้หรือไม่
เขาว่าไง
มันบอกว่า ตำรวจต้องร้องทุกข์ไปที่สำนักงานกลางแล้วให้สำนักงานกลางของสตาร์บัคเนี่ยอนุญาต
โอ้ยากจริงๆ
Thank you
เออไม่เป็นไรหรอกปะฟาดเคราะห์ เออก็วันหลังเราต้องค่อยก็ต้องอย่าสับเพ่าสตาร์บัค
ประมาท
ยากมากเลยขอดูยากมากเลยช่างมันช่างมันไปเดินทางต่อ
เซ็งเลย
เป็นไรหรอก ดีที่ไม่ได้พาสปอร์ตไม่ได้หายตังค์ไม่ได้หาย <laughs> มือถือไม่ได้หาย
หายแต่ตังเหรียญ
หายแต่ตังเหรียญช่างมัน
แต่กับกระเป๋า เป้ลูกซื้อไปให้ลูก
เป้ลูกซื้อเป้ไป
แบบซื้อใหม่
ซื้อใหม่ให้ลูกผ้าพันคอ
แล้วก็ ผ้าพันคอ
แว่น
ผ้าพันคอหลุยสองผืน แว่นฟินดิ
เป็นดิ
เฮ้ย
กระเป๋าเครื่องสำอางหลุยอันนึงเอามาจากบ้านหมดเลยพวกนี้หายหมดเลย
เจ็บใจ โอ้เซ็งเลย
เดี๋ยวไปซื้อใหม่
ตอนนี้ สบายใจขึ้นหน่อยแล้วออกมา เดินซื้อของต่อได้ตอนนี้ก็
เปลี่ยนแนว
เปลี่ยนแนวจากนั่งรถเมล์รถไฟใต้ดินมานั่งรถไฟบนดินนะครับอันนี้สาย
รถอะไร
มันมีสาย S2 กับ S6 จากโรงแรมเราเข้าไป มันเป็นไฟฟ้าเหมือนกันแต่มันเป็นรถรางบนดิน นะก็ใช้ตั๋ว
พี่ดีเหรอ
T10 ได้เหมือนกัน ตั๋ว T10 จำง่ายๆ T10 ใช้ได้10ที T10 ได้10ที T8 ได้8ทีมันตั้งชื่อตามภาษาไทยเปล่าวะเนี่ย
ตอนนี้เรามาถึงร้านอาหารไทยชื่อว่าร้านไทยแซ่บนะครับ
ถ้าจะแซ่บนะเนี่ย
พอดี ไม่ได้จองไว้ก็เลย
เขาบอกให้นั่งรอก่อน
นั่งรอก่อน
จะ3 ทุ่มแล้ว
พอดีมันจะ3 ทุ่มเป็นเวลากินของคนที่นี่นะครับ ก็ นั่งรอแป๊บหนึ่ง
ใช่ไหมปราบเซียนจริงนะ โดนเกือบทั้งหมด
ที่บาเซลเนี่ยเหรอ
เมืองปราบเซียนนะ
แปลว่าที่ร้านโดนกันเกือบหมด
วิ่งราวด้วย
แปลว่าไม่ต้องเสียใจนะ เรามาถึง บาร์เซโลนา
บาร์เซโลนาเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเขาจะว่ามาไม่ถึงเนาะให้มันโดนหน่อยดิ
เดี๋ยวจะมา เออ
ถึงเลย
มา นี่มาแล้วส้มตำ แซ่บอีหลี
จับผัก หมูจิ้มแจ่ว เมืองไทยชัดๆเมืองไทยชัดๆแซ่บ
อืม
แซ่บมาก
อืม อืม กะเพรามาแล้วครับ จานใหญ่มาก
อร่อย
อืม
บอกได้ว่าอร่อย เยี่ยมตาบ พอแล้วที่รักโอ้ย มะม่วง หวานไหม
มะม่วงอร่อย
น้องเขาก็บอกมะม่วงอร่อย
ไม่เท่ามะม่วงอกล่องแต่ดีกว่าน้ำดอกไม้
เหรอ
ไม่รู้มะม่วงอะไร
ร้านนี้นะคะ สามผ่าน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 
ถ้ามาบาร์เซโลนาร้านนี้ห้ามพลาด
อันดับหนึ่ง
เดี๋ยวให้ดูชื่อร้านเขา นี่ครับ
ไทยแซ่บ
ไทยแซ่บ ยังไงก็ฝากติดตามช่องทริปดีๆกับ Teemiatam ของเราด้วยนะครับ ถ้าชอบถ้าใช่กดไลค์กดแชร์ ถ้าแคร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ